FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันนานา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐ ณัฐพงศ์ คุณผู้ฟังครับ ในยุคที่แต่ละคนก็จะมีวิธีผ่อนคลายให้กับตัวเองตามงานที่ชอบตามงานที่ถนัดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องสไตล์มินิมอลที่กำลังฮิตติดกระแสอยู่ในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ บางคนก็จะชอบการไปเลือกซื้อตามตลาดต้นไม้ต่างๆนะครับนำมาเลี้ยงแล้วถ่ายรูปสวยๆอวดเพื่อนๆตามโซเชียลมีเดีย แต่รู้หรือไม่ครับว่าบอนไซนั้นจริงๆไม่ใช่ชื่อต้นไม้นะครับ แต่เป็นวิธีการเลี้ยงต่างหาก แล้วเขามีเทคนิคและวิธีการอย่างไรกันบ้าง เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับครั้งนี้ครับ เราได้รับเกียรติจากพี่ชานนท์นะครับ จังหวัดกรุงเทพ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ชานนท์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้พี่ชานนท์ครับ แนะนำตัวให้กับคุณผู้ฟังรู้จักเพิ่มเติมหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชานนท์ ณ ศิลานะครับผม ชื่อเล่นว่านิวครับผม ทำบอนไซมา เจ็ดถึงแปด ปีแล้วครับผม กิจกรรมทำบอนไซ เป็นสวนบอนไซ บอนไซคราฟเตอร์ จำหน่ายบอนไซ ผ่านใน Facebook Page ครับผม
อืมครับ ในตอนเริ่มแรกอะพี่ พี่
ครับ
ชานนท์เนี่ยครับ ทำไมถึงตัดสินใจมาเลี้ยงบอนบอนไซฮะ
ตอนแรกก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลี้ยงบอนไซสักทีเดียวครับ แต่ว่าครั้งที่ครั้งแรกที่ไปเห็นเลยนี่ก็ หกเจ็ด ปีที่แล้วครับผมก็ไปเดินซื้อตลาดต้นไม้กับคุณแม่
ครับ
ครับ แล้วก็ไปเห็นที่สนามหลวงสอง ตลาดต้นไม้สนามหลวงสองที่เราก็รู้จักกัน ครับผม ก็เดินดูแล้วก็เห็นบอนไซเป็นครั้งแรก เป็นต้นมะขามอยู่ที่ร้านบอนไซสนามหลวงสองนะครับผม
อืม
ก็ชอบมากเลย แล้วก็ตกใจเพราะว่าเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก
ครับ
เคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเห็นต้นไม้ ครั้งนี้เพิ่งเคยเห็นก็เลย เออ เริ่มชอบ แล้วก็เริ่มศึกษาตั้งแต่นั้นมาครับผม
อืม คือผมมีข้อสงสัยครับพี่ชานนท์อ่า
ครับ
บอนไซเนี่ยครับ คือนิยม
ครับ
นำต้นชนิดไหนครับ มาทำเป็นบอนเป็นบอนไซกันบ้างครับ
ครับ ก็บอนไซนะฮะ เราจะนำต้นไม้ที่มีอายุเยอะ คือต้นเป็นไม้ที่ยืนต้น แล้วก็เป็นไม้ที่มีเปลือกที่อายุมากกว่า สิบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ สามารถเอามาทำได้ ไม่สามารถเอามาทำได้ทุกชนิดนะฮะ ต้องเป็นต้นที่อายุยืน แล้วก็เป็นไม้ที่มีเปลือกแข็งครับผม
อืม
ครับ บ้านเรามีหลายชนิดมากเลยครับ อย่างเช่น ไม้พุ่มเตี้ยก็มีเข็ม มีโมก ไม้สูงนั้นก็มีมะขาม มีต้นไทร ต้นโพ อย่างเงี้ยเอามาทำได้ครับผม
อืมแล้วบอนไซที่พี่ชานนท์ปลูกอยู่อะครับตอนนี้ครับมีปลูกต้นอะไรไปบ้างครับ
ครับ ผมก็มีหลายชนิดเลยครับผมก็มีที่แนะนำไปข้างต้นก็คือไม้ดอกอย่างเช่นต้นเชอรี่ต้นเข็มต้นโมกดอกหอมๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีตะโกมีต้นมะขามมะสัง ต้นโพต้นไทรส่วนใหญ่จะเป็นเน้นไม้ที่เรารู้จักกันแล้วก็เลี้ยงง่าย คุ้นเคยต่อพื้นที่ครับผมมันจะ เลี้ยงเขาง่ายศึกษาเขาง่ายเพราะเป็นไม้ไทยครับผม
อืม ครับ เอ่อ
ครับ
ในตอนที่เราปลูกเนี่ยครับคือเรามีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับพี่ก่อนที่จะมาได้สักต้นหนึ่งในการเลี้ยงเป็นบอนไซเนี่ยครับ
ครับ ครับก็มีหลายวิธีครับผมเริ่มแรกเราก็ต้องหาต้นไม้ แล้วก็นำมาเปลี่ยนแปลงเขาเป็นบอนไซก่อนมันก็มีหลายวิธีเช่นอ่าเราสามารถ ขุดเขาขึ้นมาจากป่าก็ได้สามารถเอ่อใช้การเพาะเมล็ดก็ได้หรือใช้การตอนกิ่งก็ได้ครับผมเริ่มแรกเราก็ต้อง เอาวัตถุดิบเขามาก่อนนี่ก็จะเป็นตัวที่จะมาเหมือนเป็นเบสให้เราเอาไปทำต่อได้สมมุติถ้าเราตอนกิ่งเขามา เราก็ต้องเอามาเลี้ยงกิ่งแล้วก็คัดกิ่งก็คือเราดูว่ากิ่งไหนเราจะเก็บไว้บ้างกิ่งไหนเราจะตัดทิ้ง
อื
แล้วก็เอาลวดมาดัดให้มันเป็นทรงครับผม
ม ครับ แล้ว ดินที่ใช้เลี้ยงเขาเนี่ยครับต้องเป็นดินลักษณะแบบไหนครับพี่
อ่าดินมีความสำคัญมากครับผมเพราะว่าเป็น ถือว่าเป็นอาหารของต้นไม้เลยดินที่เราใช้นี่เพราะว่าพื้นที่เขาจำกัดเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นดินที่ค่อนข้างที่จะร่วนแล้วก็น้ำ ระบายได้สะดวกเขาจะได้มีพื้นที่มีอาหารที่ดีครับผมก็เป็นดินผสมขุยไผ่หรือดินผสมหมักใบก้ามปูเราปกติได้เลยครับผมแต่ว่าควรผสมมะพร้าวสับขุยมะพร้าวหรือหินภูเขาไฟเพื่อให้มีการร่วนแล้วก็ น้ำระบายได้ดีมีแร่ธาตุอาหารครบถ้วน
อืม
เขาถึงจะเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่จำกัดได้ครับผม
ครับผม เอ่อ อยากให้พี่เล่าถึงเทคนิคการปลูกบอนไซเนี่ยครับสักยกตัวอย่างมาสักหนึ่งชนิดนะครับคือเราต้องมีเทคนิคพิเศษอย่างไรบ้างครับ
ครับก็เทคนิคพิเศษเหรอครับก็อาจจะมีอย่างเช่นต้นเข็มอะไรเงี้ยฮะสมมุติว่าผมจะปลูกต้นเข็มต้นเข็มเป็นหนึ่งในไม้ดอกที่เลี้ยงง่ายแล้วก็มีในทุกพื้นที่ของประเทศไทยก็จะมีดอกหลายสีให้ชมเลย
ครับ
แต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาจะโตค่อนข้างช้าช้ามากเลยเพราะว่าดอกเขาออกบ่อย เขาก็จะเอาสารอาหารเอาพลังงานไปเลี้ยงดอกซะมากกว่าครับผมเขาก็เลย
อืม
อาจจะโตช้าไม่ทันได้ชมไม่ทันได้เลี้ยงกิ่งให้ได้ตามขนาดที่ต้องการ เทคนิคก็คือว่าหนึ่งคือเราจะต้องอาจจะต้องลงในกระถางใหญ่ก่อนเพื่อให้เขามีพื้นที่มากพอสมควรให้เขาเติบโตได้ดีครับผมแล้วก็อาจจะต้องหมั่นตัดดอกที่เขาออกมาเยอะมากๆทำให้เขา เจริญเติบโตได้สมบูรณ์นิดนึงเพราะถ้าเกิดเขาออกดอกมากเกินไปก็จะทำให้ไม้โตช้า แล้วก็ต้นไม้จะโทรมได้เทคนิคก็คือเราควรที่จะหมั่นควบคุมจำนวนของดอกเขาแล้วก็ให้เขามีพื้นที่และน้ำที่เพียงพอครับผมเขาจะโตได้ดีครับผมบางคนอาจจะเสียดายดอกที่เห็นดอกแล้วไม่กล้าตัดอะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำให้เขาโตช้าโตได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรครับผมเราก็ควรจะตัดดอกบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่จริงๆแล้วช่วยให้เขาโตดีขึ้นครับผม
อืม ครับ อ๋อถือว่าการตัดดอกนี่เป็นทริค ทริคอย่างหนึ่งในแบบในการเลี้ยงเข็มเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่เลยครับ
อืม จริงๆแล้วครับพี่กว่าที่เราจะทำเขาเรียกว่าขยายพันธุ์ต้นไม้ที่จะมาทำบอนไซนะครับคือเราใช้เวลานานไหมครับในการปลูก
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับไซส์ต้นนั้นๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายพันธุ์ต้นนั้นๆด้วยครับบางต้นอาจจะโตช้ากว่าชนิดอื่นๆแต่ถ้าเกิดเราทำไซส์เล็กหน่อยก็จะไม่ช้ามากเท่ากับทำไซส์ใหญ่ครับผมหลักก็จะอาจจะปีสองปีขึ้นไปจนถึงเป็นสิบยี่สิบปีเลยก็มีเหมือนกันครับผม
อืมแสดงว่าใช้เวลานี้เป็นปีเลยกว่ากว่าจะได้แบบต้นขนาดเล็กขนาดกลางหรือว่าขนาดไซส์ใหญ่เหมือนที่พี่ชานนท์พูดมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่เลยครับผม
งั้นเรามาพูดถึงในเรื่องความยากหรือว่าอุปสรรคในการปลูกบอนไซบ้างดีกว่าผมว่าน่าจะมีคุณผู้ฟังสนใจ
ครับ
คำถามนี้แน่นอนว่าเออเราต้อง มันมีอุปสรรคอะไรบ้างหรือว่ามีความยากความระมัดระวังอย่างไรสำหรับ คนที่อยากจะลองทำดูบ้างครับ
ครับผมก็เริ่มแรกเลยนะฮะบอนไซเราก็ต้อง ถามตัวเองก่อนว่าเรามีเวลาให้เขาไหมมีพื้นที่ให้เขาไหมบอนไซเป็นไม้ที่เป็นไม้ใหญ่นำมาอยู่ในกระถางอยู่ในพื้นที่เล็กเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ผ่านให้ให้อาหารเขาให้แสงเขาเพียงพอสิ่งแรกที่ต้องมีก็คือเวลาให้เขาครับผมเราก็ต้องมีเวลารดน้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งถึงสองรอบต่อวัน ต้องมีเวลาให้ปุ๋ยอาจจะสัก
อืม
หนึ่งถึงสองเดือนครั้ง แล้วก็พอเป็นนานเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนดินเขาถ้าเกิดว่ารากเขา วิ่งเต็มกระถางแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนดินให้เขาแล้วก็ต้องมีแสงแดดที่เพียงพอเขาจะเลี้ยงร่มไม่ได้ครับก็ต้องเลี้ยงแดดอย่างน้อยครึ่งวันขึ้นไปครับผม นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของอวัชพืชศัตรูพืชอะไรอย่างนี้ก็จะมีเหมือนกันเราก็ต้องอาจจะ มีการบางคนก็ชอบวิธีออร์แกนิกไล่แมลงไล่อะไรอย่างนี้ด้วยวิธีออร์แกนิกก็ได้เหมือนกันหรือใช้ยาก็ได้เหมือนกันเพื่อที่จะกำจัดแมลงหนอนศัตรูพืชวัชพืชที่มากวนกับต้นไม้เพราะว่าต้นไม้เราค่อนข้างที่จะจำกัดพื้นที่เขาเมื่อมีวัชพืชหรือศัตรูพืชอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะทำให้ต้นไม้สะเทือนได้ง่ายกว่าไม้ที่อยู่ในดินครับผม
อืม ครับ
ครับ
คุณผู้ฟังครับเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับ FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
มันหมดยุคแล้วที่ต้องเดินทางไปเช็คผลผลิตกับเกษตรกร มันหมดยุคแล้วที่ต้องคอยปวดหัวกับการวางแผนการจัดซื้อ มันหมดยุคแล้วที่ต้องยุ่งยากกับการสำรวจราคาสินค้าเกษตร ถึงเวลาแล้วที่คุณจะบอกลาวิธีเดิมๆ เราขอเสนอ Cropper ตัวช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตรสำหรับภาคธุรกิจ เราจะช่วยวางแผนและยังช่วยสำรวจราคาผลผลิตจากฟาร์มเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงกันครับ หลังจากที่ได้ลองใช้บริการแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณซาร่า
มันสุดยอดมากเลยค่ะจอร์จตั้งแต่บริษัทเราใช้ Cropper แล้วก็ไม่ต้องจ้างพนักงานเพิ่ม แถมฝ่ายจัดซื้อยังรองรับออเดอร์ลูกค้าได้มากขึ้น และไม่น่าเชื่อเลยว่ามันทำให้ลูกค้าประทับใจเรามากจริงๆเลยค่ะจอร์จ
หากสนใจที่จะใช้บริการในการจัดหาผลผลิตทางการเกษตร สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ย้ำ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจ Cropper
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FarmerSpace Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยครับ สวนของพี่ชานนท์เองครับ
ครับ
มีราคาขายของบอนไซเนี่ยครับ แต่ละขนาดนี้มีราคาเท่าไหร่บ้างครับ แล้วก็ช่องทางการขายมีออนไลน์มีหรือว่าออฟไลน์บ้างไหมครับ
ครับก็ราคาก็มีตั้งแต่ขนาดและก็เวลาในการสร้างของต้นนั้นๆเลยนะฮะก็มีตั้งแต่สามสี่ห้าร้อยบาทขึ้นไปจนไปถึงหลักหมื่นหลักแสนกันเลยครับผม
อืม
ครับมีตามเวลาตามระยะเวลาการสร้างการอะไรอย่างนี้รับมาสร้างต่ออะไรอย่างนี้ครับผมความหายากง่ายของต้นไม้ครับแล้วช่องทางการขายก็หลักๆตอนนี้ก็จะมีขายออนไลน์ที่ Facebook Page บอนไซคราฟเตอร์นะครับผมแล้วก็ขายออฟไลน์นี่ผมยังไม่ค่อยได้มีการขายออฟไลน์บ้างแต่ว่าก็มีเพื่อนๆที่รู้จักกันก็นำไปขายตามตลาดต้นไม้จตุจักรหรือสนามหลวงสองอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันครับผมมีเหมือนกัน
อืม ครับผม แล้วในความคิดพี่ชานนท์นะครับ คิดว่า
ครับ
แนวโน้มของตลาดบอนไซในอนาคตนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ในแนวโน้มของตลาดบอนไซอนาคตนี้คิดว่าน่าจะมีคนให้ความสนใจมากขึ้นครับผมเพราะเนื่องจากเอ่อทั้งวัยรุ่นทั้งวัยที่ขึ้นมาใหม่ๆนี่ก็จะสนใจทางด้านธรรมชาติจะเยอะธรรมชาติในพื้นที่จำกัดนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะอยู่ในเมืองอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถเลี้ยงต้นไม้สเกลใหญ่ๆได้ไม่มีพื้นที่มากพอการที่เลี้ยงบอนไซหรือไม้ที่อยู่ในกระถางนั้นก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้คนคนนั้นได้อยู่ใกล้ธรรมชาติมากขึ้นได้เห็นดอกเห็นผลเขาแม้จะอยู่ในกระถางเล็กๆก็คิดว่าอนาคตจะมีเพื่อนๆให้ความสนใจบอนไซมากขึ้นพอสมควรเลยครับผม
อืมครับผม แล้วในธุรกิจของพี่เองครับที่สวนของพี่เองครับจะขยายธุรกิจบอนไซเนี่ยครับไปในทิศทางไหนบ้างครับในอนาคต
ครับ ก็ตอนนี้ก็เอ่อตอนนี้ขายออนไลน์อยู่อย่างเดียว แต่อนาคตก็คิดว่าถ้าเกิดมีทุนพร้อมมีอะไรพร้อมก็คิดว่าน่าจะทำเป็นหน้าร้านให้กับเอ่อเพื่อนๆที่สนใจหรือลูกค้ามาแลกเปลี่ยนความรู้มาชมสวนกันได้เหมือนกันครับผมอาจจะเปิดเป็นคาเฟ่หรือไม่ก็เปิดเป็นสวนแกลเลอรี่ให้ชมเอ่อเดินชมเดินถ่ายรูปกันได้ครับผม
อืมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อาจจะทำในอนาคตว่าเอออาจจะเป็นเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเลยใช่ไหมครับในสวนของตัวเอง
ครับ อ่า ครับ นั่นเลยครับผม
ครับสุดท้ายเนี่ยครับอยากให้พี่ชานนท์ครับฝากช่องทางการติดต่อของสวนนะครับว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็สามารถไปเยี่ยมชมได้หรือเปล่ามีทางโซเชียลมีเดียให้ติดตามบ้างไหมครับ
ครับ สามารถติดตามผมได้ผ่านทางเพจ Facebook Bonsai Crafter ครับผม เอ่อ Bonsai B O N S A I แล้วก็ Crafter C R A F T E R ครับผม สามารถติดตามกันได้เลยครับผม มีจำหน่ายต้นไม้แล้วก็มีการลงรูปให้ชมพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้วิธีการปลูกต้นไม้ต่อเนื่องครับผม ขอบคุณมากครับ
อืมครับคุณผู้ฟังวันนี้นะครับพวกเราก็ได้รับความรู้นะครับและเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับบอนไซนะครับตั้งแต่วิธีการปลูกการดูแลนะครับจนกระทั่งสามารถขายกับผู้บริโภคอย่างเราได้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับขอขอบคุณพี่ชานนท์ครับจากสวนบอนไซฮับเตอร์จังหวัดกรุงเทพมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับหรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากฟาร์มเกษตรกรก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast ใน อี พี ถัดไปเร็วๆนี้เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคนสวัสดีครับ